แอดมินมาทำอะไรแอดมินมาทำอะไร
เอาละเว้ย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 
เขามี
โมจิโมจิขายหวย
เพียงเล็กน้อย
โอ้ย
มา
เอาละเอาละเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
ในตัวมีบวก3บวก5
เดี๋ยวพี่หนึ่งของเราพี่แล้ว
ขอใกล้ๆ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 ขอใกล้
โอ้ยบวก2ยังเก็บขนาดนี้เลย
เฮ้ยพี่หนึ่งก็วิ่งออกไปเลยดิรออะไรอ่ะเน่ง
พี่เก็บเรื่องนี้อะไร
3 4
โอ้ยบวก2ตายเอ้ยกูได้บวก4เว้ย
ก็พับโลดีว่า
เนี่ยเห็นป่ะพี่เน่งผมบอกแล้วขนาดแจกใกล้ๆพวกชาติหมายังโดดยิง
อะไรอะไรหมดอะไรหมดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยแจกท้าย stream อีกรอบนะ
ได้อะไรมั่ง
เดี๋ยวค่อยแจกท้าย stream อีกรอบเดี๋ยวขอเล่นจุกหน่อย
มาเฮ้มาเฮ้เน่งมาจุ๊บ
เว้ยจุกเว้ยจุกเว้ยหนึ่งจุกเว้ย
โอ้โหเน่งโอ้โห
โอ้โห
เน่งบอกเฮ้ยชุดเดียวก็ตายแล้วเน่งสี่
กูจะบอกพ่อมึงพ่อให้มาซื้อน้ำตาเอาตังค์มาเล่นเกมเนี่ย
พี่โหน่งกับพี่โหน่งพี่
เน่งเน่งเล่นบวกสี่ก็แตกไปดิ
ได้อะไรบ้างพี่โหน่งเล่นอะไรพี่โหน่ง
พี่เน่งพี่เล่นตัวละครถึง3-2เลยพี่
พี่โหน่งเล่นบวก6เลยพี่โหน่งพี่โหน่ง
แจกบวก6เลยครับไอต่อไอ้เหี้ยพี่เน่งเล่นตัวละครถึง3-2เลยพี่เน่ง
ไม่ได้เลยทีพ่ออยู่ไม่ทันคนเยอะจัด
พี่เน่งเล่นตัวถึง3-2เลยพี่แล้วพี่ผมตึกอ่ะเอาเลยพี่ไม่งั้นก็ตึก40อ่ะ
เอาเพลงนี้ได้ว่าเพื่อชีวิต
ไม่ได้เด็กข้าวนี่ควาย
เหมาะ
กูจะเด็กผมไม่เห็น
ชอบของเค็มก็ไม่เปล่า
เฮ้ยพี่เน่งอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวผมร้องให้ฟังได้นะครับพี่
กูโรยน้ำตาลเว้ยเหี้ยเดี๋ยวกูจะแดกแม่ง
พี่โหน่งพี่โหน่งแจกของเลยพี่พี่โหน่ง
เป็นหมาปะเนี่ย
เฮ้ยโดน
เป็นหมาปะเนี่ยขอตัวละครนะครับ
เอามีดด้วยเหรอเอามีด
เน่งครับขอตัวละครหน่อยครับเฮ้ยเน่งเล่นบวกสี่แล้วใช้มีดอะนะเกินไปเปล่า
รวยอ่ะ
พี่เน่งขึ้นตึกใหญ่ดีกว่าพี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งขึ้นตึกใหญ่ดีกว่าพี่
โมจิโมจิดิโมจิ
พี่เน่งครับแล้วพี่โหน่งไม่มาเหรอครับพี่
โอ้ยแป๊บเดียวตาย
เหี้ยพี่เน่งมึง
เมื่อกี้มันเล่นปืนอะไรวะ
พี่เน่งพี่เน่งมึงเจอหัวแม่งกูอะหัวแม่งหัวแม่งอะไรหัวแม่งหัวแม่ง
มันเล่นปืนอะไรวะพี่เดชอ่ะโอ้ยเหี้ยโคตรแหลกเลย
โอ้พี่เน่งดูมันเล่นกันดีโอ้โหไอ้เหี้ยใครโอ้พี่เน่งไปจุกขนาดนั้นใครจะไปเก็บได้อะพี่
ผมไม่ได้ที่อะไรเลย
เฮ้ยลุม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 ตายดอกกูบอกเลย
โอ้ยแม่ MVP
ไอ้เฮียนั่นได้หมดอ่ะไอ้เฮียปืน MVP อ่ะพี่ชาย
ไอ้เหี้ยกูว่าปืนอะไรวะยิงกูเจ็บจัง
กูบอกแล้วเน่งโดนชุดเดียวก็ตายแล้ว
เอาบวก6บวก7ขึ้นเลยจะได้นานๆหน่อย
อย่าตบดีอย่าตบดีอย่าตบได้ป่ะอย่าตบได้ป่ะ
พี่โหน่ง
จะเอาไปลงช่อง
มึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟมึงยังไม่รู้อีก
เฮ้ยโมโมจี้ยาของ
มาเอาหัว
โอเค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 
จะเล่นสนุกสนุกไงนอน
โอเคโอเค
ไม่เน่งถ้าอยากให้มันสนุกนะบวก5บวก6
อัดคลิปเลยเฮ้ยอัดคลิปเลยเฮ้ยอัดคลิปเลยเฮ้ย
พี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งเอาบวก5ขึ้นตีมั่วเลยพี่ตีนัก
เนื้อ
มีคลิปมีคลิป
มาหาตีหาตีครับหาตีครับหาตีครับหาตี
เฮียเขา
เน่งเล่น
เขาอุตส่าห์มาแจกเซตให้ผู้เล่นใหม่ให้ไก่ไอ้เฮียยิงไอ้หน้าหี
หาตีหน่อยหาตีหน่อย
กูบอกให้เล่น5 6
เล่นเหี้ยเล่นบวก5บวก6เลยเล่นบวก5บวก6เลยเดี๋ยวผมเล่น
โอ้ยหิวจัดไอ้เหี้ยไม่ได้แดกข้าว
พี่เน่งเป็นหัวเลยพี่พี่เน่งเป็นหัวเลยพี่เน่งเป็นหัวเลย
ไอ้เหี้ยเล่นบวก4แป๊บเดียวก็ตายแล้ว
ไหวป่ะไหวป่ะไหวป่ะ
ตายดิโดนเอ็มอ่ะ
เอ้ยพี่กูขอ
พี่เน่งโอ้พี่เน่งอยู่ที่อื่น
มาสร้างตีแล้วเป็นผมเป็นตีเอง
พี่ลูฟี่
เลขอะไรเลขอะไรเปิดไมค์กระพริบหน่อยเปิดไมค์กระพริบเปิดไมค์กระพริบไป
วัดเปล่าวัดเปล่า
เฮ้ยใครจะอยู่ตีกูขาดสี่คนไม่พิษมา
ไอ้ตีไมค์กระพริบมา
โอ้ไอ้ชาติตัวสองตัวเหี้ยนี่แม่งโคตรเบียวเลย
สี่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 
ไม่พิษนี่ใครตีไม่พิษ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 
พี่เน่งพี่เน่ง
ไหนคนไหน
มึงออกไปให้หมดนะตีกูไอ้สามเดรัจฉานนี่ใครจะ
ไอ้ตีกับพี่เน่งเว้ยตีกับพี่เน่งเว้ย
ไอ้เหี้ยสู้กับกูมาตั้งนานไอ้เหี้ยพอพี่เน่งจะตีแม่งออกไอ้เหี้ย
ตีเลข3กับเลข3
ธรรมดามันจะเก็บของครับ
24 24 24
ตีเลข3ดิ
ครับที่ไหนครับ
บวก7อยากแตกเว้ย
24 24 25 25 23นะครับ
ยังไม่รู้
พี่เป็น VIP มันตกว่ะพี่ไอ้เหี้ยนั่นพี่เนี่ย
ไปพี่มึงโดนพี่เน่งจะออกตีนะ
เฮ้ยห้ามตบนะห้ามตบนะห้ามตบห้ามตบห้ามตบเป็นห้ามตบตบแบนชั่วโมงนึงเว้ย
ของผมอ่ะของผมอ่ะโหล
ตบแบนเลยนะ
พี่เน่ง
ตบแบนเลยนะ
ให้สนุกพี่เน่งต้องเล่นบวก5พี่
เอาหัวผมไปไหน
เออเอาแค่นี้พอ
ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บหัวพี่เก็บแค่ตัว
ไอ้เหี้ยตีไม่หัวเนี่ย
ถ้าตกแบนสัก2-3 ชั่วโมง
เฮ้ยผมไม่โดนของนะผมเก็บคืนให้นะผมเก็บเฉยๆเดี๋ยวผม
เฮ้ยเล่นแค่บวก5พอนะเล่นแค่บวก5พอนะ
พี่เน่งดักพี่เน่งพี่เน่งดักฟ้าพี่
ทำไม
เฮ้ยต่อมึงจะล่อไปให้ทีมยิงทำไมอ่ะไม่เอาดิ
พี่เตี๋ยวพี่ทำไม
ไม่เอาดิต่อ
ไม่เอาไม่เอาเล่นในตึกแหละเล่นในตึกแหละ
พี่เอง
เชี่ยอะไรจังวะ
ทำไม
เป็นไรวะ
พี่เนง
พี่เน่งหัวทับพี่เน่งหัวทับไอ้มีคนค้างมีคนค้างใครยิงคนค้าง
ตีผมหน่อยตีผมหน่อยตีผมหน่อยพี่ตีผมหน่อยพี่ตีผมหน่อย
เลขเต็มแล้วเต็มเลขอะไรเลขอะไร
ตียิงผม
เลขอะไรอ่ะเปิดมากระพริบเดี๋ยว
ตายแล้วเซิร์ฟจะระเบิดครับแหลกมากเลยครับเซิร์ฟเป็นคนแหลกอ่ะ
ยิงบวกครั้งไม่โดนแบนยิงบวกครั้งไม่โดนแบนพี่เน่งบอกพี่เน่งบอก
ไอ้มาโปพี่มาโปมาโปพี่ดูดิ
ฮัลโหลครับมีบอก5ขายครับราคาถูก
พี่เน่งที่มาหน่อย
เฮ้ยเอาดิให้บุกตายพี่บุกพี่เน่งพี่เน่ง
เลขอะไรวะ
พี่ที่มาหน่อยพี่28
มีบอก5ขายครับ
โอ้
เฮ้ยพี่เน่งบุกตีจะตายพี่เน่งพี่เน่ง
มึงก็เล่นกูเกินโอ้โหเยอะกูมืดตั้งกี่รอบ
แล้วพวกยิงผมเก็บของผมไปแล้วว่า
พี่เน่งพี่เน่งบุกตีโดดพี่เน่งโอ้พี่เน่งหาย
ครับขอมงนะครับพี่เน่งขอมงเลย
โอ้พี่เน่งกูพี่เน่ง
มึงขายพวก5กี่บาทเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นกูมืดตื้อขายราคา
พี่เน่งครับ
ขายราคามิตรพอบ้าบ้าบ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขายราคามิตรให้เลยสัตว์
เน่งเมื่อกี้เพื่อนยิงผม
มีขอบที่
แตก
ฮัลโหลครับขายบวก5ราคามิจฉาชีพครับขายบวก5ราคามิจฉาชีพครับขายบวก5ราคามิจฉาชีพครับมีใครรับเปล่า
วิ่งตายแล้วมึงตาย
เอ้ยบวก6ดีบวก6ดีตีโง่โง่พี่เน่งกูพี่เน่งกูนำทำได้ดิพี่
หวยไล่มาดิควายโง่
โบกโดนกูโบกโดนกูจะตายโบกจะตาย
สองสอง
พี่เด็กไม่
จะตายโบกจะตาย
ไม่เอาเฮ้ยบวกสองเราไม่ยิงนะเฮ้ยบวกสองเรา
เพื่อนกูยิงหน่อยวิ่งเป็นหมา
อย่างเงาอย่างเงาไอ้สัตว์เมื่อกี้นี่กู
เฮ้ยบวกสามไปเชี่ยนะเอา
โง่ไอ้ควาย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ดีบวกห้าพี่เน่งบวกห้าพี่พี่เน่งใส่หัวตัวบวกหกพี่มันตบพี่เน่ง
ปากยังดีเหี้ย
ไหนวะ
ปากดีเหมือนแม่มึงตอนโดน
พี่เน่งช่วยด้วยพี่เน่งพี่เน่งช่วยด้วยพี่เน่งช่วยด้วยบุกตีหลังบุกตีหลัง
พี่โมจิพี่ทำอะไรเนี่ย
พี่เน่งแทงดิพี่พี่เน่งแทงดิตัว3,000อ่ะ
พี่เน่งยิงผมทำไมโอ้จบแล้ว
โอ้โหเห็นไหมตายดิบวกห้า
เยอะเยอะบังกระสุนกันหมดเลย
อะไรครับไอ้เหี้ยนี่แหละเขาเรียกว่าตี้เป็นครอบครัวไอ้สัตว์
บังกระสุนกันหมดเลยขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
พี่เน่งพี่เน่งดู
พี่โมจิไม่เอา VIP มา
พี่เน่งดูบริการ
ไม่เอาไม่เอาไม่
เฮ้ยเอาบวกหกบวกหกห้องนี้
ยิงเฮี้ยกันเนี่ยยิงกันเองไอ้ตอนนี้
ยิงเหี้ย
โอ้ยเจ็ดติด
เขาเอาเฮีย
เฮ้ยพี่เน่งพี่เน่งโดนพี่เน่งพี่เน่งโดนนะพี่เน่งโดนนะ
เกิน
มึงไม่ต้องตื่นแบบไอ้เหี้ยตีมั่วชิบหายไอ้สัตว์มึงจะหวังของเลย
โอ้พี่เตะออกมั่งดิโอ้ตีมันเก็บของมั่วจัด
พี่เน่งหลังพี่เน่งบุกตีตาย
เฮ้ยเชี่ยแหลกอ่ะ
โมจิพี่โมจิพี่พี่โมจิไม่เอา VIP มาเล่นนะพี่
พี่เน่งไม่เล่นในควาย
อย่าหวังของเลยอย่าหวังของตีมวย
ตีโง่โดตีโง่ไม่มีโลของ
เฮ้ยมึงอย่ายิงกันเองดิบวกหกมันอยู่ตรงบันไดโดดเข้ามาแล้วโดดเข้ามาแล้วเนี่ย
พี่เน่งสวนพี่พี่เน่งสวนพี่พี่เน่งสวนพี่ผมล่างหัวแล้วพี่
เชื่อซิดเลย
บวกแปดจะตายพี่เน่ง
ตีโง่โดของ
โดของควรแล้วครับเฮียตีนี้ตีนี้โง่เดียวครับไม่เคย
ยิงอย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เฮ้ยค้างค้าง
อย่ายิงอย่ายิงครับอย่ายิงครับบวกสองมึงยังยิงอีกเหรอวะ
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอ่ะค้างอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงจะยิงโง่เหมือนพ่อมึงวะ
ควาย
โตพี่เน่ง stream ถ้ามา stream ได้อะไรบ้างล่ะพี่ไม่ได้ใช่ปะ
ขอพวกของเล่นหน่อย
พี่เน่ง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ
ว้าวเจออะไรแล้ว
พี่เน่งอยู่ไหนวะพี่เน่งไอ้เหี้ยตี้หายหมดเลยตี้มันรวมกันแรกพี่เอาไปตายโอ้ไอ้ลูกมึงรีบยิงตรงเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไม่ให้พี่ชายกูเล่นบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย
เหี้ยตีโลของหมดพี่เน่งเขาตีไก่มาด้วยอ่ะ
ใคร
ไม่มีตี้มันกระพริบเลยนะครับ
ใคร stream 1 ชั่วโมงมารับ50 ดอลที่แอดมินไป
ผม stream ใน TikTok อ่ะพี่
ได้หมดได้หมด
เดี๋ยวผมส่งช่องไปให้ลงในนี่
ถ้าคนดู10 คนขึ้นมา cap มาแล้วก็มารับ100 ดอล
ได้เลยพี่ คุยตังผมแค่2,000 กว่าเอง
เฮ้ยนั่นก็เยอะแล้ว
ใครตี้ไม่พิบดิใครตี้ไม่พิบ
พี่เน่งพี่ผมลงคลิปแล้วพี่
เน่ง
ผมเนี่ยผม stream แล้วผมแชร์ไปในกลุ่มอ่ะพี่
เน่งมึงแบนมึงปิดแชทกลุ่มกูอ่ะกูจะ stream ยังไงอ่ะ
พี่เน่งผมก็ stream อ่ะ
เน่ง
คนดู2-3 พันอ่ะแต่ว่าเป็นคนดูคนตาบอดอ่ะกลุ่มคนตาบอดพี่เน่ง
ขอของเล่นหน่อย ขอวงของเล่นหน่อย
มีบอกห้าขาย
เฮ้ย
ยังไม่กูเดี๋ยววอกตีแม่
พี่หน่งพี่หน่ง
เอาออกเลยเหี้ยออกเลย
คนไหน
ใคร
เฮ้ยเสียงมันน่ารักอ่ะคนไหนวะคนไหนวะ
มีบอกห้าขาย
ไอคนตะกี้อยู่ไหนวะ
มึงก็รู้อยู่มึงมีของเล่น
ไอคนโพสอยู่ไหนวะไอเสียงเล็กๆเนี่ยเลขอะไรวะ
พี่หน่งผมลงคลิปแล้วพี่
เลขอะไรอ่ะ
พี่โด่งทำธุรกิจจริงเลย
ไอเสียงเล็กๆอ่ะคนไหนวะ
ผมไงนี่ไงอยู่นี่ไง
ไม่ใช่มึงละไม่ใช่ละ ไอ32ป่าวะไอเสียงเล็กๆอ่ะมาเอาของดิ32อ่ะ มาเดี๋ยวให้พวก2แล้วเดี๋ยวให้พวก2แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ละไอเชี่ยนี่ เสียงแกแอปเด็ก
เพื่อนมีปืนบวกสองเปล่า
เฮ้ยใครได้ปืนบอกห้ากูที่ค้างมาคืนนี้กูลงคลิปแล้วอ่ะ
เฮ้ยให้มาหน่อยหนึ่งให้หน่อยหนึ่ง
เฮ้ยพี่มุกมิกพี่มุกมิกพี่มุกมิก
ไหนวะ
บวก5 ครั้งแตกใช่ไหม
แม่มันให้มันซื้อน้ำปลามันเอาตังค์มาเล่นเกม
ผมเก็บหัวตัวได้แล้วเขายิงเลยเขายิงผมทิ้งแล้ว
ผมได้คืนแล้วของตัวผมขาดแค่ปืน
อ๋อเหรอเขายิงผมทิ้งไปแล้วผมเก็บอุตส่าห์เก็บให้พี่
นั่นแหละของเพื่อนผมนี่แหละเพื่อนผมทิ้งนั่นแหละ
อ๋อได้คืนครบแล้วใช่ไหมพี่
ขาดแค่ปืนขาดแค่ปืน
อ้าวผม
อย่าฟ้อง
ผมเก็บไว้ให้นะผมตายอ่ะ
ปืนไม่รู้ปืนไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยผมเก็บได้หมดเลยหัวตัวปืนแล้วเพื่อนพี่มายิงผม
ใช่เหรอไม่
ใช่ ผมเก็บได้หมดเลยหัวตัวปืนเลย
เพื่อนผมได้แค่หัวตัว
อ้าวแปลว่าโดนไปแล้วพี่ แปลว่าโดนไปแล้วว่าผมตาย
เฮ้ยใครเก็บข้าวที่ค้างได้
ไอ้เหี้ยโดน
ส่งกูแบนเลยนะ
ควายตาย
เฮ้ยไอ้ที่พ่อขายโดนของกูแน่เลย
พี่เช็คได้นะผมไม่ได้เอาไปนะบอกก่อนผมตายอ่ะผมเก็บได้หัวตัวปืนเลย ได้ครบเซตเลยผมตอนผมเก็บอ่ะ ผมเห็นพี่ตามผมวิ่งมาแล้ว
เด็กมีดกัน
พี่เน่งครับไอ้เหี้ยอู๊ดขอของครับพี่
อ๋อไม่เออ คาสิโนคาสิโนว่าไม่มีผมหรอก
ไอ้โมจิโม
ไอ้เหี้ยมันยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัส
ที่นั่งใจตอนไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลังเข้า
มีรักไม่ต้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยโมจิแม่งไอ้เหี้ยตก
เสียใจ
แต่เขาหอนแล้วนะ
ไม่อยากแบนหรอเตะมันก็เข้าเซิร์ฟไม่ได้แล้ว
หอนพ่อมึง
ไอ้โมจิไอ้โมจิ
หน้าเหี้ย
มึง
กูรักแม่มึงที่สุด
ห้ามเล่นเอมห้ามเล่นเอมไอ้โมจิ
แม่มึงคือดวง
โอ้พี่เน่งพี่นะบอกว่าผมไม่ต้องเอาเอ็มมันเอาเอ็มมาตบอ่ะพี่ต้องเอาพี่ต้องเอาเอ็มไปจีไปตบมันแล้วพี่
ผมเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่เน่งมันเอาเอ็มมาตบพี่เอา
เล่นบวกสอง
ไปจีไปตบมันคืนเลยพี่
เล่นบวกสี่บวกห้าพอ
เออไอ้เหี้ยโหสาวบวกห้ามาเล่น พี่เน่งเอา RPG ไปตบมันเลยพี่
พี่เน่งเอา ถ้ากูเป็นพี่หนิงนะกูจะ
พี่เน่งเอา
บาซูก้ายิงมันเลยพี่บาซูก้า
พี่เน่งเออใช่ใช่ RPG ตบมันคืนพี่เชื่อผม มาทำตัวพี่
พ่อมึงไอ้ไฟ
ไอ้เหี้ยไปจ้างเหี้ยไม่เรียวรัดมาดิไอ้สัตว์พวกมึงไม่ได้เกิดบอกเลย
เดี๋ยวขออีกคลิปหนึ่งเดี๋ยว
ก็ถ้ามึงเป็นพี่เหน่งไงแต่มึงไม่มีทางได้เป็นอ่ะเพราะมึงกระจอกไงไอ้ควาย มึงอย่าไปเทียบ
เดี๋ยวขออีกคลิปไปแล้วขอไฮไลท์อีกทีหนึ่งขอไฮไลท์อีกทีหนึ่งจูขอ
เออเหี้ยมึงเอาเว้ยมึงเอาเอ็มมาตบพี่เน่งต่อเลยพี่เน่งบอก
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่แล้ว
อะไรนะอะไรนะ
เอ็งบอกอย่าโดนเอ็มตบอีกทีหนึ่งอ่ะขอเน้นๆอ่ะ
ได้จัดให้จัดให้จัดให้แน่
มึงระวังมึงโดน RPG คืนมึงอย่าร้องนะ
จัดให้แน่จัดให้แน่
โอ้ยเหี้ยกูเจ็บเลย
พี่เน่ง
กูเจ็บ
ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิใจเย็นดิ
มันมีตัวลงมีตัวลง
ไอ้เหี้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ยเป็นเหี้ย
ออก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 พี่เน่งออกดีกว่าพี่พี่เน่งออกดีกว่าพี่
ยิงไม่
เป็นที่คอมกูแน่ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไหน
พี่เน่งเอาดิพี่ผมช่วยแล้วพี่พี่เน่งพี่เน่งผมปิดโลแล้วพี่ยิงดิยิงดิ เฮ้ยมึงไม่ยิงพี่เน่งอะมายิงกูทำไมอะ
ตีหน่อยตะเน่งตะเน่งตีหน่อยแบบนั้น
เลขอะไรเลขอะไร
เลข24แถวหนึ่ง
มาแล้วจ้าเอ้ยกูขอ
ไปกี่น็อตตัว
ไอ้เหี้ยเลยยิงโลยหน่อยดิ
เฮ้ยพี่เน่งเอาเอ็มเอ้ยพี่เน่งเอา RPG มาแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับ
และจะให้พูดตรงๆอุ๊ดไม่ใช่คนแบบนั้น
โนเนี่ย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 
ก็เป็นคนไม่ใช่หมูสามชั้น
มึงไม่กลัวบวกสามเลยละ
เอ็มเอ็มเอาเอ็มดิยิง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 เอ็มดิ
เฮ้ยเอ็มพอก่อนไปเก็บเลย ไอ้โมจิ ไอโมจิน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งด้วยไอ้น้ำหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
อ้าวพี่เน่งนับแล้วนะพี่เน่งนับแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเหมือน
พี่เน่งนับแล้วนะ
เอาคนมาทำคลิปนี่ไอ้เหี้ยที่พูดไม่ฟังนี่
พี่เน่งกูนับแล้วนะนับหนึ่งนับหนึ่งแล้ว
พูดมากพี่
ไอโมจิถ้ากูเตะนี่มึงเข้าเซิร์ฟไม่ได้วันหนึ่งเลยนะ ง่ายกูเตะ
เอาดิเอาดิพี่เน่งกูเอาจริงนะ
กูไม่อยากเตะมึงนะมึงเข้าไม่ได้วัน
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เล่นวันหนึ่งนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นเลย
พี่โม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 
ที่กูไม่อยากเตะเนี่ยเดี๋ยวมึงเข้าเซิร์ฟไม่ได้
อ้าวพี่จำผมได้ปะเนี่ยพี่
โอ้ยเหี้ยพี่เน่งคนเติมเยอะแยะไอ้เหี้ยแม่งแค่เขาแค่ขอแค่มาทำกิจกรรมให้สนุกกันแม่งยังให้ไม่ได้เหี้ยปัญญาอ่อน
จริงครับพี่จริงครับพี่
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษพี่พี่ผมขอโทษพี่พี่ผมขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมขอโทษ
จริงครับพี่จริงจริงจริง
ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมขอโทษ
จริงครับพี่
โอ้ยเหี้ยพวกหกสองตัวใช่ไหมตีกูไปไหนหมดวะ
พี่เน่งเตะผมพี่ทำไมอะพี่พี่เน่งเตะผมพี่ทำไมอะ
ผมขอโทษผมขอโทษ
ตีอะไรไม่ได้เตะ
จริงครับพี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโมมันโง่ครับพี่
จุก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 ไอ้เหี้ยจะแตกไอ้เหี้ยโลตั้งไม่ติดเลยเซิร์ฟแยกแหลกอ่ะไอ้สัส เหี้ยบุกตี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 เฮ้ยตีกูหายไปไหนหมดวะ
ขวารับพีเค
พี่เน่งตีมาหน่อยพี่เน่งพี่เน่งตีมาหน่อย
ตีอันหนึ่งหนึ่งหนัวอยู่
เอาตีมาก่อน
เอายิงทำไมอ่ะเหี้ยยิงทำไม
รับพี
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยแหลกตั้งโลไม่ติดเลย
เออ
มาตีครับมา
เฮ้ยพี่ชายผมถามพี่นึงดิ
พี่เน่งตีมาเลข7พี่
บวกสองเกินเซิร์ฟ
ว้า กูมัวแต่ตี้แม่
สองไปเล่นอยู่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
กูแตกแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะให้ตีเหี้ยทั้งหนาไว้ควาย
ยิงทำเหี้ยอะไรกูใส่บอกสอง
พี่เน่งพี่เน่งพัดคนเลยอ้าวพี่เน่งแตก
พี่ชายในเซฟหรือพี่เน่งก็ได้บอกผม PDGC มันเอาไปทำอะไรได้นะครับ
มึงจะให้กูตี้อะไรเยอะแยะกูแตกเลย
ก็ได้อะซื้อพวกของในเว็บอ่ะ
ไอ้นี่ไงซื้อ airdrop ไงทั้งหมดเองไม่มีเช่าดาวเช่าตัวละครเนี้ย
เฮ้ยพี่
กด airdrop ไปอ่ะ แล้ว กด airdrop ไป
ทำไมมันไม่ได้ดาววะพี่
แล้วไปกดโล เออเดี๋ยวให้ใครไม่มีดาวเดี๋ยวได้ออกเข้าใหม่รอแป๊บรอลง stream มันเดี๋ยวระเบิดของอีกทีมาระเบิดของแล้วได้ช็อตแล้ว
พี่แป๊บนึงพี่ผมไม่มีของ
ระเบิดของเว้ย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 
ระเบิด
เบอร์หน้าเซฟดิ
เฮ้ยขอด้วยครับ
พี่หนึ่งพี่ได้ดาวยังพี่
ไม่โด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 
รอลง stream ครับรอที่ลง stream
ระเบิดของหน้าโซนรอบสุดท้ายมาเลย
หน้าโซนไหนอ่ะ
โซนไหนวะ
โซนไหนวะ
โซนที่มึงยืนกันไอ้โง่
พี่โมพี่โมตีหน่อยพี่พี่โมพี่โม
โมโมตีพี่หน่อยน้องโม
โมพี่โมพี่โมสุดหล่อพี่
โมโม
พี่โมสุดหล่อหัวยาวพี่ตีด้วย
พี่ไหนครับพี่โม
โมพี่โมพี่28พี่ตีหน่อยพี่28พี่
พี่ฮัลโหลขอบอกส่งเล่นหน่อย
พี่โมพี่28พี่
เขาก็
ตีหน่อยพี่
บอกโซนนี้ไอ้เหี้ยมึงจะไปโซนไหนไอ้ควาย
เออเขา
คนอยู่ตั้ง30คน
มันยาวอ่อนไหมท่าน
พี่โมพี่โมพี่พี่โมตีหน่อย
โอ้แม่งเดือดจังวะ
พี่โมพี่โมพี่โมนี่ผมไหมเนี่ยพี่
ใครจะระเบิดของฮัลโหล
พี่หนึ่ง
โมพี่โมไม่มีที่เลย
เหี้ยบางทีกูเป็นแอดมินกูท้อนะเว้ยถามแต่เรื่องปัญญาอ่อนเหี้ย
เฮ้ยมีบวก5ได้มีบวก5ได้ในตัว
ถ้าเป็นแอดมินกูจะปลอมตัวมาเล่นไม่บอกใครรู้เลยเหี้ย
ไม่ใช่
รีบแจกนะพี่
ไหนวะคนไหนวะ
พี่โหน่งเปิดเซิร์ฟ
พี่โหน่ง
5G มานานยังครับ
พี่หนุ่มมาเลยแจก
เก็บหมด
พี่หน่งก็ของก่อนพี่หน่ง
7 ปีครับ
เก็บหมดแล้วกู
5G
โน่เดียวเหรอ
พี่โหน่งพี่โหน่งเปิดเซิร์ฟ 5G มาพี่โหน่งอันนั้น
พี่โหน่งลงมาพี่พี่โหน่งลงมาพี่
นิ้งโหน่ง
พี่โหน่งลงมา
พี่ตีด้วยพี่ตีด้วยพี่ให้เขาตีผมหน่อยพี่
มึงดูพี่โหน่ง
กูไม่มีตี้ควาย
เอ้า
ดูพี่โหน่งลอย
หัวบวก4ครับ
แจกตัวเลย
มาครับมาครับมาครับในตัวมีหัวบวก5ได้มา
เอาไปพี่ไปแล้ว
โอเคครับก็ขอฝากเติมไปด้วยนะครับก็ไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ
ป่วยเอ้ย
ก็วันนี้ขอให้เล่นกันทั้ง
เฮ้ยเลยมีบวก7ด้วยกูได้บวก7
ถุย